ก็กลาบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมไ i ่แบง n ์เซปโตนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาเล่นลูกซองเหมือนเดิมนะครับอยู่ในตัว2ดาวนะครับแล้วเอ้ยวันนี้คือทีเด็ดเราเจอตะลูกซองควงด้วยนะครับฮ่าฮ่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกับเขาเลยนะครับ เขาออกห้องไปแล้วอ่ะ Let's right. move out. Mission success. All right, let's move out. ไม่ได้วางกันเลยทีเดียวยนะครับท่านผู้ชมมิชชั่นสุ kses

ไปบักบักานอยเ้ออ้าว alright let's move out จะโดดร้องไหมครับเนี่ยโอ้จุดจดมาแล้วครับมาใกล้ครับ Been planted Okay <laughs> kill, <laughs> <Dribble> kill. <laughs> <And shot. laughs> red team win